จะทำความรู้จักกันนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงสไลด์ถัดไปคือสไลด์วงจรไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ นะครับซึ่งวงจรไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ตรงนี้นะครับก็เป็น ภาพวงจรเดิมนะครับที่เราเคย ให้เห็นกัน นะครับ ที่ผมออกแบบมาให้คุณมองใหญ่ให้เล็กได้นะครับ งั้นสัญลักษณ์ที่เราเคยเห็น ที่เราเคยเข้าใจเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปนะครับมาดูกันว่ามีความหมายอย่างไรนะครับเรามาดูอันดับแรกก่อนเราจะต้องดูให้ได้ก่อนครับ โดยเฉพาะไฟแสงสว่างเนี่ยจะอยู่บรรทัดบน ตรงนี้เราบอกว่าวงจรไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ Honda ระบบไฟแสงสว่างสวิตช์ไฟแสงสว่างแบบแยก สังเกตนะครับ ผมพูดถึงแบบแยก แสดงว่าสวิตช์ไฟแสงสว่างเนี่ยอยู่ข้างนึงสวิตช์ไฟสูงต่ำอยู่ข้างนึงนั่นเองนะครับส่วนข้างล่างไฟเตือนไฟเลี้ยว2ดวงระบบจุดระเบิดเบรกนิโต CDI ยังไม่ต้องกล่าวถึงก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่พูดถึงพวกไฟเลี้ยวหรือพวกจุดระเบิดนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เราเรียกว่าส่วนหัววงจร สำคัญนะครับเวลารถเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องหยิบหน้าวงจรมาใช้ให้ได้ ถูกและเหมาะสมหรือตรงกับรถคันนั้น รุ่นนั้น นะครับสังเกตด้วยนะครับนี่คือ Honda นะฮะไม่ใช่เราเอารถ Honda ไปทำ Yamaha ก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในรูปวงจรตรงนี้ นะครับเห็นไหมเราจะมองใหญ่ให้เล็ก เวลาเราพูดถึงไฟแสงก็จะเหลือแค่นี้ พื้นที่สี ครีมนะครับ ทีนี้จากเดิมที่หลอดไฟนะครับเราจะเขียนเป็นหลอดเป็นสัญลักษณ์หลอดเป็นรูปที่ผมวาดเนี่ยมันก็เสียเวลานะครับเราก็วาดเป็นกลมๆก็พอแล้วนะครับมีทางเข้าทางออก ไฟท้ายก็มีทางเข้าทางออก ไฟเตือนสูงก็มีทางเข้าทางออก นะครับทีนี้หลอดไฟหน้ามันมีไส้ไฟสูงและหลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำ ก็คือทางเข้ามีสองนะฮะ ทางออกมันร่วมกันสีเขียวฮะทางเข้าก็คือไฟหน้าไส้ไฟสูงก็คือสีน้ำเงิน ไฟหน้าไส้ไฟต่ำก็คือสีขาว ทางออกก็เป็นสีเขียวร่วมกันไม่เป็นไร จบแล้วครับเนี่ยหลอดไฟเราเขียนง่ายๆอย่างนี้นะครับทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจานหลอดไฟท้ายมันมีไส้ไฟเบรกด้วยไม่ใช่เหรอหลอดไฟท้ายไส้ไฟท้าย คือตรงนี้เนื่องจากเราเรียนเราเขียนเพื่อให้เราทำความเข้าใจง่ายในระบบไฟที่เราจะเรียนนั้น ผมจึงแยกว่าหลอดไฟท้ายไส้ไฟท้ายเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ส่วนหลอดไฟท้ายไส้ไฟเบรกอยู่อีกฝั่งนึง ก็คืออยู่ในระบบไฟเบรกนั่นเองนะครับแต่ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าทั้งสองหลอดเนี่ย ที่เราเรียกเนี่ยมันก็คือหลอดเดียวกันแหละเพียงแต่มันแยกไส้กันนะครับ โอเคนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวคุมไฟนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นแมกนีโตนะครับถ้าเราวาดเป็นกลมๆมีขดลวดโอ้โหก็น่าจะยาวครับ ตรงนี้ก็เป็นขดลวดไฟแสงสว่าง นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นเองหรือสวิตช์ไฟแสงสว่างนั่นเองมีตำแหน่ง on นะครับแล้วก็ตำแหน่ง off ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับมีตำแหน่ง high และตำแหน่ง low นั่นเองนะครับส่วนที่เป็น ก้านเล็กๆตรงนี้ก็คือสะพานไฟนั่นเองที่จะทำให้สามารถเลื่อนสวิตช์ไปตำแหน่งต่างๆได้ เช่นกันกับสะพานไฟของสวิตช์ไฟสูงต่ำนั่นเอง ครับ อันนี้ก็คือเข้า concept ที่เราจะเอาวงจรเนี่ยมาใช้งานแล้วครับ ครับมาสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นสไลด์เกี่ยวกับสมรรถนะการอ่านวงจรไฟฟ้ารถจักรยานยนต์นั่นเอง นะครับเรามาลองดูกันนะครับว่าในรูปนี้เนี่ย เราจะฝึกการอ่านได้อย่างไร นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีเลขนะครับเห็นไหมมีเลข1นะครับ เลข2เลข3เลข4นะครับ จริงๆแล้วเราดูว่าเลข1นี่ก็คือมันบอกถึงเส้นนั่นเอง นะครับ เส้นนี้ก็จะมองจากซ้ายนะครับไปขวานะครับต้นทางก็คือซ้ายนะครับปลายทางก็คือขวานะครับ เรามาดูในรูปนี้นะครับเลข1ตรงนี้นะครับก็อ่านได้จากว่า1จากแมกนีโตนะซ้ายคือจากแมกนีโต ขดลวดไฟแสงสว่าง ขดลวดไฟแสงสว่าง สายสีเหลือง ต่อไปยัง ตัวคุมไฟสายสีเหลือง นี่คือความหมายของตัวนี้นะครับข้อ1คือ จากแมกนีโต ขดลวดไฟแสงสว่าง สายสีเหลือง ต่อไปยังตัวคุมไฟสายสีเหลืองนั่นเองนี่คือนิยามข้อ1จากข้อ2นะฮะง่ายๆเลยครับจากไหนจากตัวคุมไฟ ต่อไปยังกราวเส้นนี้คือเส้นกราวนะครับ ต่อไปยังกราวสายสีเขียวระบุให้เรารู้ด้วยครับ นี่มาดู3ครับ3คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ ก็จากแมกนีโตเหมือนกันครับขดลวดไฟแสงสว่างสายสีเหลือง ต่อไปยังสวิตช์ไฟแสงสว่างสายสีเหลืองไม่มีตำแหน่งนะครับทางเข้าของสวิตช์ แต่พอเป็น4คือเส้นนี้ ต้องจากสวิตช์ไฟแสงสว่างต้องบอกตำแหน่งครับเพราะทางออกของสวิตช์มันมี2ทางต้องบอกตำแหน่งตำแหน่ง on หรือตำแหน่งเปิด ต่อไปยัง หลอดไฟส่งไมค์สายสีน้ำตาล นะจากสวิตช์ไฟแสงสว่างสายสีน้ำตาลต่อไปยังหลอดไฟส่งไมค์สายสีน้ำตาล อ่านได้เนาะ5เส้นนี้ครับเส้นสีน้ำตาลเนี่ยวิ่งมาจากที่เดียวกันนั่นแหละนะงั้นเราก็ต้องเขียนเหมือนกัน5คือจากสวิตช์ไฟแสงสว่างสายสีน้ำตาล นะครับจริงๆเราต้องระบุด้วยนะครับตำแหน่ง on นะครับตรงนี้ต้องระบุด้วยว่าตำแหน่ง on นะครับสายสีน้ำตาลนะครับต่อไปยังหลอดไฟท้ายไส้ไฟท้ายสายสีน้ำตาล ครับอันนี้ก็คือ ความหมายของการอ่านวงจร ตัวที่6นะครับจากสวิตช์สวิตช์6คือเส้นนี้นะครับเส้นไหนฮะเส้นนี้นะครับ จากสวิตช์นะครับไฟแสงสว่างตำแหน่ง on นะครับสายสีน้ำตาล ต่อไปยังสวิตช์ไฟสูงต่ำ สายสีน้ำตาล สังเกตนะครับตอนเข้าสวิตช์เนี่ยจะไม่ระบุตำแหน่งแต่ตอนออกจากสวิตช์ต้องระบุตำแหน่ง ต่อไป7ครับ จากหลอดไฟส่งไม้สายสีเขียวต่อลงกาวสายสีเขียวนะเส้นนี้นะครับต่อไปไหนล่ะต่อไปที่สายกราวกาวมันเส้นอะไรล่ะสายสีเขียวเหมือนกัน สังเกตนะครับถ้าเราต่อมันก็ต้องสีเดียวกันเวลาเราไปต่อวงจรในรถเนี่ยคือเราต้องต่อสายไฟที่เป็นสีเดียวกันเข้าสีเดียวกัน แต่ก็มีบางตัวนะครับที่อาจจะใช้สีซ้ำอย่างเช่นใน ยามาฮ่าเนี่ยสายสีเขียวเนี่ยมันอาจจะเป็นเกจวัดน้ำมันก็ได้หรืออาจจะเป็นไฟเลี้ยว สีเขียวเป็นเกจวัดน้ำมันหรือเป็น อะไรเนี่ยเนาะอาจารย์จำไม่ได้แล้วสีเขียวอ๋อไฟหน้าไส้ไฟต่ำนะครับ ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ต่อไปถึงไหนละถึง 7เลยนะต่อไปก็เป็น8นะครับ8เนี่ยจากหลอดไฟท้ายสายสีเขียวต่อลงกาวสายสีเขียว นะครับ สังเกตนะครับตอนที่เราพูดตรงไฟท้ายเนี่ยเราจะต้องบอกว่า จากสวิตช์ไฟแสงสว่างตำแหน่ง on สายสีน้ำตาลต่อไปยังหลอดไฟท้ายไส้ไฟท้ายต้องระบุทางเข้าของหลอด ว่าเข้าไส้ไหนนะครับแต่ตรงทางออกนี่ไม่ต้องไปบอกเลยครับก็ออกจากหลอดไฟท้ายสายสีเขียวต่อลงกาวสายสีเขียวเลยครับไม่ต้องไประบุว่าไส้อะไรครับถ้าเราบอกว่าตัวไส้อะไรแสดงว่าวิ่งย้อนกลับไป เพราะแล้วมันก็วิ่งไปไม่ได้เลยครับ นะครับ ต่อไป9นะครับ จากสวิตช์ไฟสูงต่ำตำแหน่งสูงเห็นไหมมันออกจากสวิตช์ต้องระบุตำแหน่ง สายสีน้ำเงินต่อไปยังหลอดไฟเตือนไฟสูงสายสีน้ำเงินเส้นนี้ครับ9 ต่อไป 10 ก็คือเส้นนี้ครับ วิ่งมาที่หลอดไฟหน้าไส้ไฟสูง จากสวิตช์ไฟสูงต่ำตำแหน่งไฟสูงสายสีน้ำเงินต่อไปยังหลอดไฟหน้าไส้ไฟสูงสายสีน้ำเงิน สังเกตนะครับถ้าเราขึ้นจากสายสีน้ำเงินก็ต้องไปจบที่สายสีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ต่อไปไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ เส้นที่ 11 นะครับจากหลอดไฟเตือน ไฟสูงสายสีเขียวต่อลงกาวสายสีเขียว เส้นที่ 12 นะครับเส้นนี้นะครับ จากสวิตช์ไฟสูงต่ำตำแหน่งโลนะหรือตำแหน่งต่ำสายสีขาวต่อไปยังหลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำสังเกตนะฮะหลอดไฟหน้านี้มีทางเข้า2ไส้งั้นต้องระบุด้วยไส้ไหนถ้าเป็นทางเข้า แล้วก็ 13 สุดท้ายจากหลอดไฟหน้าสายสีเขียวต่อรองกาวสายสีเขียวอันนี้ไม่ต้องไประบุไส้นะครับเพราะทางเข้าทางเข้าไส้แต่ทางออกมันใช้ทางร่วมกัน ก็คือทางออกจากหลอดไฟ ท้ายนั่นเองหลอดไฟหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของการฝึกอ่านวงจรนะครับ ซึ่งถ้าท่านอ่านวงจรได้เข้าใจนะครับก็จะมีประโยชน์นะครับแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์จะบอกให้ฟังว่าการฝึกอ่านนั้นไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นที่สุดนะครับ ดังนั้นตรงนี้อาจารย์แค่กล่าวนำให้รู้ว่าอ๋อวงจรที่อาจารย์เขียนมาตรงเนี้ยอาจารย์มองยังไงก็สังเกตนะครับก็จะมองจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับแล้วก็เป็นเส้น จากซ้ายไปขวาเรื่อยครับจนสุดท้ายไปจบที่กราวนั่นเอง นะครับ เพื่อให้คุ้นเคยเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเราคงไม่มีหน้าที่ไปอ่านวงจรให้ลูกค้าฟัง แต่เราต้องมีหน้าที่เอาวงจรตรงเนี้ยมาใช้งานในสมรรถนะการ ตรวจเช็คหรือการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ทำงานนั้นๆว่าเราจะตรวจเช็คอย่างไรนั่นเอง นะครับ สวัสดีครับในสไลด์ที่ผ่านมานะครับ เราจะพูดถึง การนำหน้าวงจรนะที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะครับ ไปใช้ในการ อ่านวงจรนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะนำตารางหรือไม่ใช่นำตารางนะครับเราจะนำวงจรเนี้ย มาทำให้ท่านเห็นว่าเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ นะครับ ในการที่จะนำไปสู่การที่จะ ไปทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ในวงจรได้ โดยง่าย ครับเรามาดูรูปนี้นะครับสไลด์นี้เป็นสไลด์ของรถจักรยานยนต์ Honda สวิตช์ไฟแสงสว่างแบบแยก นะครับเราจะระบุจุดที่ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ในวงจร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตารางเห็นไหมฮะ ตารางตรงนี้เขาจะบอกว่าใช้กับรถระบบไฟแสงแบบสวิตช์แยกทับรวมแสดงว่าแบบแยกก็ได้แบบรวมก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละช่องเนี่ยมีความหมายยังไง นะครับ ตรงนี้คืออุปกรณ์นะครับก็จะกล่าวถึงอุปกรณ์ทั้งหมดใน ระบบไฟแสงสว่างนั่นแหละนะครับของรถจักรยานยนต์คันนี้ นะหรือรูปแบบ pattern ของ Honda อย่างนี้นะครับ ก็คือ Honda นะครับ แล้วก็จะตอบไปอีกว่ามันทำการวัดที่สายสีใดตำแหน่งใดนะครับ เดี๋ยวดูในรูปนี้นะครับขดลวดไฟแสง เขาระบุว่าจะต้องทำการวัดที่สีเหลืองกับสีเขียว ทีนี้การวัดยังไงครับก็กลับไปใช้เครื่องมือมัลติมิเตอร์ นะครับ แบบเดิมก็คือข้อที่1คือปรับไปที่4นาฬิกา นะครับจากนั้นก็เช็คความพร้อมเอาปลายมิเตอร์แตะกันว่าเข็มมันขึ้นหรือไม่ถ้าขึ้นก็แสดงว่ามีการขยับและขยับดีด้วยก็แสดงว่าพร้อมใช้งาน จากนั้นก็จะต้องมาดูตารางตรงนี้ครับตารางตรงนี้ว่าเราจะวัดสีใดกับสีใด ทีนี้เรามาดูบรรทัดนี้ครับบอกอะไรเราครับบอกว่าเราจะต้องวัด ตรงอุปกรณ์ตรงนั้น ก็คือขดลวดไฟแสงนั่นเองวัดสีอะไรล่ะครับก็วัดสีเหลืองกับสีเขียว มันมาจากไหนเหลืองกับเขียวก็มาจากตรงนี้เห็นไหมฮะขดลวดไฟแสงเห็นไหม อะไรที่อยู่หน้ามันอะไรที่อยู่หลังมันหรือพูดง่ายอยู่คล่อมมันอยู่ทางเข้าและทางออก เราวัดตรงนั้นเลยครับก็คือสีเหลืองกับสีเขียว นั่นคือที่มาของคำว่าสีเหลืองกับสีเขียว นะครับเหลืองกับเขียวไม่ใช่เหลืองเขียวนะครับถ้าเหลืองเขียวเนี่ยหมายความว่าสายสีเหลืองเยอะและสีเขียวเป็นแถบ แต่ถ้าเหลืองกับเขียวคือทำการวัด ที่สายสีเหลือง กับสายสีเขียวที่ออกมาจากขดลวดไฟแสงนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะต้องลื้อไปถึงขดลวดไฟแสงไหมครับเพราะขดลวดไฟแสงมันอยู่ในแมกนีโตไม่จำเป็นครับเราสามารถวัดได้ตรงที่ สายไฟที่โผล่พ้นแมกนีโตมาที่เป็นสีเหลือง เราต้องดึงปลั๊กออกนะครับไปทำการวัดเข้าหาอุปกรณ์นั้นๆในรูปนี้คือวัดเข้าหาอุปกรณ์นั้นๆพอเราดึงปลั๊กปั๊บมันจะมีปลั๊กข้างหนึ่งที่ไม่อยู่ฝั่งเดียวกับอุปกรณ์นั้น ไม่สนใจครับเราวัดฝั่งที่มาจากอุปกรณ์นั้น ก็จะเจอสีเหลืองนะครับแล้วก็อาจจะเจอสีเขียว แต่ถ้าไม่เจอสีเขียว เราก็ต่อกับตัวถังรถเลยได้เลยครับอีกปลายข้างหนึ่งเพราะยังไงสายสีเขียวก็ต้องวิ่งไปที่ ตัวถังรถหรือกราวนั่นเอง นะครับอันนี้คือการอธิบายการวัด ทีนี้มาดูเป็นพวกสวิตช์บ้างครับเห็นไหมสวิตช์ก็สวิตช์เปิดปิดไฟแสงตำแหน่งเปิด ก็ตรงนี้สะพานไฟอยู่อย่างนี้ ก็ต้องวัดสีเหลืองกับสีน้ำตาลนะก็เป็นที่มา ถ้าสวิตช์ไฟแสงสว่างตำแหน่งสูงตรงนี้ก็สะพานไฟนี้นะครับก็เป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะก็เป็นที่มา สวิตช์ไฟแสงตำแหน่งต่ำนะครับก็ตำแหน่งต่ำ ก็เป็นสีน้ำตาลกับสีขาว นะฮะ ถ้าเป็นไฟส่งไม้ก็เป็นสีน้ำตาลกับสีเขียวเห็นไหมครับ ถ้าเป็นหลอดไฟท้ายไส้ไฟท้ายก็เป็นสีน้ำตาลกับสีเขียว ถ้าเป็นหลอดไฟเตือนไฟสูงนะครับก็เป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวก็มาจากตรงนี้นั่นเองน้ำเงิน แล้วก็เขียวก็คืออยู่คล่อมอุปกรณ์นั้นๆที่เราทำการวัด และเวลาเราจะวัดเราต้องวัดเข้าหาอุปกรณ์ตัวนั้นๆ หลอดไฟเตือนไฟสูงนะครับหลอดไฟหน้าไส้ไฟสูงเห็นไหมครับก็เป็นทางเข้านี่คือสีน้ำเงินแล้วก็ทางออกคือสีเขียวนะครับแล้วก็หลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำก็คือสีขาวกับสีเขียวนั่นเอง ครับอันนี้คือการเอาวงจรมาทำเป็นตารางนะครับ แต่ถ้าเรียนกับผมแล้วบอกว่าอาจารย์ครับที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดลืมแล้ว ไม่เป็นไรครับ ต้องเอาตารางนี้ใช้ได้ นะครับเอามาใช้ได้ถ้าเราเอาตารางนี้มาใช้ได้หน้าวงจรไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหน้าวงจรมีด้วยมันก็จะทำให้เราดูได้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนมันเป็นยังไงนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์แต่เป็นรถจักรยานยนต์ Honda แบบสวิตช์ไฟแสงแบบรวม แบบรวมเนี่ยเรามาดูหรือแบบรวมในวงจรแบบนี้ก็จะเห็นไหมเขาจะทำตรงเนี้ยเป็นก็คือจริงๆวงจรเดียวกันแต่เขาทำสีชมพูล้อมกรอบนี่คือให้รู้ว่าสวิตช์ทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่เดียวกัน โอเคไหมครับ งั้นเวลาเราตรวจเช็คก็ขดลวดไฟแสงก็เหลืองกับเขียวเหมือนเดิม เหลืองกับเขียว สวิตช์เปิดปิดไฟแสงตำแหน่งเปิดก็เป็นเหลือง กับน้ำตาลนะทางออกเหลืองน้ำตาลอยู่ดี ถ้าสวิตช์ไฟแสงตำแหน่งสูงก็เป็นตรงนี้ก็คือน้ำตาลนั่นเอง ทางเข้านี่มันก็มาจากน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำเงิน นะครับ สวิตช์ไฟแสงตำแหน่งต่ำก็ น้ำตาลเหมือนกันนะครับกับขาว หลอดไฟส่งไม้ก็เหมือนเดิมเลยพวกนี้ไม่มีผลแล้วก็คือน้ำตาลกับเขียว หลอดไฟท้ายไฟท้ายก็น้ำตาลกับเขียว หลอดไฟเตือนไฟสูงก็น้ำเงินกับเขียว แล้วหลอดไฟหน้าไฟสูงก็น้ำเงินกับเขียว และหลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำก็ขาวกับเขียว ก็ยังใช้วิธีการเดิมและตารางก็ยังใช้ตัวเดิมได้ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปว่ามันจะมีความยุ่งยากไหม ถ้าเกิดสวิตช์ เห็นไหมฮะรูปนี้เป็นสวิตช์ แบบเปิดไฟใส่หมวก และที่สำคัญนะครับคือ หลอดไฟส่งไมค์เนี่ย ใช้ไฟจาก ไม่ได้ใช้ไฟจากแมกนีโตเห็นไหมมันหายไปเลยจริงๆมันก็มาจาก สายเมนแบตนั่นเอง งั้นพอตรงนี้ปั๊บเราก็จะไม่ทำการ วัดมันก่อน เราจะมาวัดอะไรครับวัดสวิตช์ สวิตช์ ตำแหน่งสูงเลยสวิตช์ไฟสูงตำแหน่งสูงเพราะสวิตช์เปิดปิดไม่มีนะครับก็เป็นสีเหลืองหรือน้ำตาล เห็นไหมเหลืองหรือน้ำตาลคือพูดง่ายๆคือเหลืองเท่ากับน้ำตาลนั่นเองกรณีไม่มีสวิตช์เปิดปิดไฟแสงสว่าง งั้นเวลาเราจะวัด เราต้องดูที่ปลั๊กสายไฟที่มาจากสวิตช์นะครับว่ามันมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลสีใดสีหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็วัดกับสีน้ำเงินนั่นเองสำหรับสวิตช์ไฟแสงตำแหน่งสูง สวิตช์ไฟแสงตำแหน่งต่ำก็เป็นสีเหลืองหรือน้ำตาลกับสีขาว ก็หลักการก็ยังดูเหมือนเดิม นะครับ ส่วนหลอดไฟท้าย นะครับส่วนหลอดไฟท้าย ไส้ไฟท้ายก็เป็นสีเหลืองหรือน้ำตาลกับเขียวนะครับ ส่วนหลอดไฟเตือนสูงอันนี้เหมือนเดิมแล้วครับไม่มีผลแล้วครับจากการไม่มีสวิตช์นะครับก็เป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวเหมือนเดิมหลักการก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันยังมีสวิตช์เปิดปิด ตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำอยู่คือเลือกไฟสูงไฟต่ำอยู่ได้นะครับนี่ต้องใช้สีเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย หลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำก็ขาวกับเขียวนะครับแล้วก็หลอดไฟไม้นะเนื่องจากใช้เมนแบตไงเราก็มาดูรูปนี้ก็ได้ครับเราก็จะเห็นว่าสีดำกับสีเขียวนั่นเอง แค่นั้น ครับเราดู3สไลด์นี้เราก็คงจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นแล้วครับยี่ห้ออื่นอย่างเช่นเป็นยามาฮ่าคาวาซูซูกิท่านก็สามารถดูจากตารางนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราพูดถึงหลอดไฟเตือนไฟสูงเนี่ยถ้าเป็น Honda เนี่ยสีน้ำเงินกับสีเขียวแน่นอนนะครับแต่ถามว่าถ้าเป็น Suzuki ล่ะ ก็เป็นสีเหลืองกับดำขาวนั่นเอง วิธีการวัด เหมือนกัน และถ้าเราเห็นตารางนี้หรือถ้าเราเห็น format ของวงจรรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกันทั้งหมดครับ อาจจะมีบางตัวไม่เหมือน อย่างเช่นสวิตช์แตรอยู่ก่อนแตรสวิตช์แตรอยู่หลังแตรสายน้ำมันมี2เส้น สายน้ำมันมีเส้นเดียว ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีหนึ่งนะครับ เจาะอีกทีหนึ่งเมื่อถึงตรงนั้นนะครับ แต่ตรงไฟแสงเนี่ยเหมือนกัน นะครับเหมือนกัน pattern ของวงจรเหมือนกัน เปิดไฟหน้าไส้ไฟสูง มันก็ต้องติดไฟหน้าไส้ไฟสูง สวิตช์มันอยู่ก่อนไปถึงโหลด ก็เหมือนกันทุกอัน นะครับ ทุกรุ่น โอเคนะครับ นี่คือตารางนะครับ ผมยกตัวอย่างให้อันหนึ่งก็อย่างเช่น กรณีถ้าเป็นหลอดไฟเป็นเปิดไฟใส่หมวกนะครับ หลอดไฟท้ายไส้ไฟท้าย สีเหลืองหรือน้ำตาลกับสีเขียวเห็นไหมฮะ มันมีคำตอบได้เลย แต่ถ้าเป็นซูซูกิก็เป็นเหลืองเหลืองขาวหรือเทา กับดำขาว ถ้าเรามีคำว่าหรือเมื่อไหร่แสดงว่าเจอเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าพูดกลับแสดงต้องวัดทั้งคู่ แต่ถ้าเราไม่พูดกลับ เราพูดไม่พูดหรือ แต่เราพูดแดงดำแสดงว่าให้รู้ว่าสายไฟนั้นคือสายแดง ที่มีสีดำมาคาด นะครับ ก็คือสายไฟนั้นสีแดงมากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการเอาวงจรที่ผมเขียนเนี่ยมาใช้ประโยชน์แล้วทำเป็นตาราง ดังนั้นถามว่าถ้าเราไม่ดูวงจรเรามีตารางนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้ครับผม